บทเรียนเสริมอิเล็กทรอนิกส์เรื่องสระเอา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนางสาวสิรินภาเนินกลาง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระเอาได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถเขียนคำที่ผสมสระเอาได้ถูกต้อง มารู้จักสระเอากันนะคะ เอา อ่านว่าสระเอา ฝึกสะกดคำกันนะคะ ขั้นตอนนี้ให้นักเรียนสะกดตามคุณครูค่ะ เบา สะกด บอ เอา เบา เทา สะกด ทอ เอา เทา เตา สะกด ตอ เอา เตา เขา สะกด ขอ เอา เขา เข่า สะกด ขอ เอา เขา ไม้เอก เข่า เต่า สะกด ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า เข้า สะกด ขอ เอา เขา ไม้โท เข้า เล่า สะกด ลอ เอา เลา ไม้เอก เล่า รองเท้า สะกด รอ องอ รอง ทอ เอา เทา ไม้โท เท้า รองเท้า ตอนเช้า สะกด ตอ อนอ ตอน ชอ เอา เชา ไม้โท เช้า ตอนเช้า ภูเขา สะกด พอ อู ภู ขอ เอา เขา ภูเขา เศร้า สะกด สรอเอาเสาไม้โทเศร้า มาลองอ่านออกเสียงกันนะคะ เบา เทา เตา เขา เข่า เข้า เล่า รองเท้า ตอนเช้า ภูเขา เศร้า กิจกรรมประลองความรู้ หนึ่ง ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ แล้วบันทึกวิดีโอหรือคลิปเสียงการอ่านส่งครูประจำวิชา บอเอาเบา ทอเอาเทา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ขอเอาเขาไม้เอกเข่า ขอเอาเขาไม้โทเข้า ลอเอาเลาไม้เอกเล่า รอองอรอง ทอเอาเทาไม้โทเท้า รองเท้า ตออนอตอน ชอเอาเชาไม้โทเช้า ตอนเช้า พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา สอรอเอาเสาไม้โทเศร้า วออะนอวัน สอเอาเสา วันเสาร์